สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รถดีอยากขายนะครับ ทั้งทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับ คนใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาชมเรายินดีที่ได้รู้จักกันนะ โอเคครับสำหรับ วันนี้คลิปนี้นะครับ รถที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ สีขาวๆคันนี้นะครับ เป็นเจ้าตัว BMW นะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ เป็นตัว 320d นะสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2014 นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 นะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ อันนี้คือปี 14 รถมือเดียวนะครับ บอกเลยว่ารถมือเดียว รถคันนี้ฟรีดาวน์นะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะครับ สวยครับคันนี้สภาพเดิมๆมือเดียวนะครับ ข้างในเบาะแดงนะ ซูมไปนิดนึง ข้างในนะครับเบาะแดงปรับด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ มีจอ Navigator นะ มีจอ Navigator นะ รถคันนี้ป้ายแดงนะครับ ออกมาเกือบ2.5 ล้านนะ ขาดอีกไม่กี่ตังค์นะครับ ก็2.5 ล้านนะ รถคันนี้ ตอนนี้ราคานะครับ เราขายอยู่ที่ 989,000 บาท 989 นะครับ 989,000 บาทนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์นะครับ สนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ อันนี้คือสภาพด้านหน้าของเขานะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะครับ parking sensor นะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยทั้งหมด 4 จุดนะ โอ้น้องอู่นี่ ซูมได้อย่างฮอลลีวูดมากนะครับ นี่ก็แซวเขาหน่อย ข้างล่างก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนไฟก็ ส่องสว่างนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ กระจังหน้านะครับ ด้านตรงกลางนะครับ มี สัญลักษณ์ BMW นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็กระจังหน้านะครับ ชัดเจนอยู่แล้ว บ่งบอกถึงความเป็น BMW นะครับ รถคันนี้สีขาวนะครับ มือเดียวนะครับ รถจาก2.5 ล้าน รถคันนี้ขับมานะครับ ไมล์แท้ๆนะ ขับมาแล้วอยู่ประมาณ 150,000 กว่าโลนะครับ นี่คือสภาพโดยรวมของเจ้า BMW 320 Diesel Sport นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะ อันนี้น้องอู่พาไปดูด้านข้างนิดหนึ่งครับ แม็กเป็นแม็กตรงรุ่นนะครับ ยางเป็นยางปี 18 นะ เป็นยางขอบ 17 นะครับ ปี 18 นะครับ เป็นยาง Continental นะครับ แม็กตรงรุ่นนะครับ นี่คือมีตรงนี้มีสปอร์ตด้วย นี่ครับ 320D Sport นะ ดูสภาพสีเขาครับ เดิมๆนะครับเดี๋ยวดูเบาะด้านใน เบาะด้านในเป็นเบาะสีแดงนะ เป็นเบาะสีแดงนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งด้านตอนหน้าและตอนหลังนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะ สปอร์ตมากเลยรถคันนี้นะครับ หนุ่มๆขับไปรับสาวๆนี้ไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับ หรือสาวๆขับก็จะดูเท่ไปนะฮะเดี๋ยวเปิดด้านหลังดูนิดนึง นะครับ ด้านหลังตอนหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับสีแดงนะคุมโทนด้วยสีแดงนะ ดูสปอร์ตมากนะครับ แผงประตูผมชอบมากนะแผงประตูของเจ้าตัวคันนี้นะครับเป็นแผงประตู แบบ two-tone นะครับมี สีแดงนะครับแบบไวน์แดงนะแล้วก็สีดำนะครับตัดแล้วก็ที่จับนะครับเป็นที่จับสีดำแบบเงานะ น้องอู๋ซูมไปใกล้นิดหนึ่งครับรถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานกระจก เดิมๆนะครับสภาพรถคันนี้เป็นสภาพรถมือสองกระจกทุกบานเป็นกระจกเดิมๆจาก ศูนย์ โรงงาน BMW เลยนะครับคันนี้ นี่คือสภาพด้านหลังนะครับที่เก็บด้านหลังนะ รถคันนี้กุญแจครบนะครับกุญแจ2ดอกนะกุญแจครบ นี่คือที่เก็บวางของด้านหลังนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ก็ โอ้ยังใหม่อยู่เลยนะ ดูสันดูอะไรพวกนี้นิดนึงครับริ้วลงริ้วรอยเขา เห็นไหมครับซีลหรือเม็ดอาร์คทุกอย่าง ปกติมากๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับไม่มีรถคันนี้รับประกันไมล์นะครับไมล์ 150,000 นะแล้วก็รับประกันโครงสร้างรถคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับดูท้ายนิดนึงนะอู่ รถคันนี้เซ็นเซอร์หลังนะครับเรื่องความปลอดภัยเซ็นเซอร์หลังมี4จุดนะครับ ค่อยๆซูมไปด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะ4จุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับมี ท่ออยู่ท่อหนึ่งนะ ปลายท่อก็เป็นปลายท่อโครเมียมนะครับ รถคันนี้ 320d นะครับรถมือเดียวนะ สภาพด้านในบอกเลยว่าสภาพด้านในยังใหม่เหลือเกินนะครับ ค่อยๆมาเดี๋ยวมาอีกด้านหนึ่งน้องอู่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆให้ดูเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันด้วยนะครับสภาพด้านในของรถคันนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวจอ Navigator นะครับ นี่คือสภาพด้านในเปิดด้านในนิดนึง นี่คือ สภาพด้านในของรถคันนี้นะระบบ Safety Air Bag นะครับ ABS ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ สวยครับผม เป็นไงครับรถคันนี้ บอกเลยนะครับสวยครับคันนี้ แรงม้ารถคันนี้นะครับอยู่ที่184นะครับ แรงม้านะแรงม้าสูงสุดนะ สวยครับคันนี้อยากให้มา park sensor พร้อมสภาพสวยมากๆราคารถคันนี้นะครับย้ำอีกที 989,000 บาทนะครับสนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ ใครที่ยังไม่ Subscribe กดกระดิ่ง Subscribe เลยนะครับกดติดตามเราเลยนะ เรามาเรื่อยๆนะครับสำหรับรถดีๆอ่ะไม่พูดอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายใน ห้องหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรอ่ะไปดูหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงเรากลับมาดูเจ้าตัว BMW นะ 320d นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2,000 นะครับอ่ะเรามาดู สภาพหรือสเปคมิติของเครื่องยนต์นิดนึงนะครับรถคันนี้เป็นรถยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ4สูบนะ กำลัง ของแรงม้านะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่184แรงม้าแรงบิดนะครับสูงสุดอยู่ที่380นิวตันเมตรถือว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะให้พละกำลังค่อนข้างดีนะเป็น twin turbo intercool นะ ที่สำคัญรถคันนี้ใช้น้ำมันนะครับเป็นน้ำมันดีเซลนะใครซื้อไปนะครับ ดีเซลนะ นี่ฮะเป็น twin power turbo นะครับผมรถคันนี้ เป็นตัวเทอร์โบนะเมื่อกี้บอกไปแล้วแรงม้าแรงบิดนะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ8 speed นะครับผม ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับผมยางเป็นยางขอบ17ยางติดรถมาตรงนี้ก็คือเป็นยางของ Continental นะครับ อ่ะด้านฝากระโปรงดูนิดนึงมีแผ่นกันความร้อน ให้มาแล้วก็สติกเกอร์เดิมๆครับ เดิมไหมเดิมนะ อ่ะเรามาดูโครงสร้างด้านหน้าหัวน็อตครับ ภูมิใจนำเสนอครับรถคันนี้ไม่เคยแกะฝากระโปรงมานะครับ หัวโช้คเดิมนะครับ อันนี้เลขที่ปั๊มยังอยู่นะครับ มา ต่อครับด้านนี้ ฝากระโปรงเดิมนะครับแต่รถคันนี้อาจจะเคยเก็บแก้มมานะครับแต่แค่อาจจะเป็นเรื่องแค่การเก็บสีแต่ไม่ใช่การเข้าในแน่นอนคานหน้าคานเดิมครับดูน้องอู นี่ครับนี่คือคานหน้านะครับคานหน้าเดิมนะไม่มีนะครับหัวโช้คเดิม เนี่ย รอย marking ยังอยู่เห็นไหมสีฟ้านั่นนะ ครับน็อตยึดฝากระโปรงเดิมรถคันนี้เป็นตัวค้ำโช้คนะครับเป็นแบบอัตโนมัติเนาะเป็นไฮดรอลิกนะครับ สวยครับคันนี้สภาพ ไม่มีเข้าในนะครับกล้าการันตีไมล์แท้กล้าการันตีโครงสร้างรถยนต์แน่นอนนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะ น็อตทุกอันที่อยู่หน้าคานทุกอันยังอยู่ครบนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีขยับนะ น็อตยึดแก้มนี่อาจจะเคยเก็บแก้มมานะครับเก็บสีธรรมดามาเนาะแต่ถ้าดู เนี่ยรอยพวกนี้เนี่ยตรงเนี้ยน้องอูดูเห็นไหม ไอ้นี่แก้มนะถ้าเรามาดูตรงส่วนเห็นไหมยังเป็น เดิมๆด้านในนี่ยังเดิมๆเก็บแค่สีครับผมดูแล้วไม่มีอะไรนะครับรถคันนี้ราคาพิเศษนะครับ ฟรีดาวน์นะ 989,000 บาท รถไมล์แท้โครงสร้าง แท้ๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจนจมน้ำ ชนหนักไฟไหม้มาแน่นอน สนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ ฟรีดาวน์ 989000 นะ ราคานะ 989,000 บาท สนใจนะครับ ติดต่อเราเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพ ภายในของรถคันนี้กันครับ ภายในรถนี้เมื่อกี้เห็นละเป็นเบาะสีไวน์แดงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพภายในกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คุณอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะน้องอู คุณค่าที่คุณคู่ควรหรือไม่เนาะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับรถคันนี้ปี โอเคครับอ่ะเราเข้ามาดูด้านในกันละ เจ้าตัว BMW 320d Sport ปี 2014 นะครับ ตัวดีเซลเครื่องยนต์ 2,000 นะอ่ะเข้ามาดูด้านในอย่างแรกครับ ตามกฎกติกามารยาทคนส่วนใหญ่ก็ต้องดู กิโลไมล์เนาะมา น้องอูขอกล้องนิดนึงเดี๋ยวพี่โตดูให้ โอเคครับ ไมล์รถคันนี้นะครับ ไมล์แท้นะมือเดียวนะครับ ไมล์อยู่ที่ 153,000 นะครับ 135,000 กิโลนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สภาพพวงมาลัยครับบอกเลยว่า 90% ครับ พวงมาลัยเดินด้ายดำนะเดินด้ายแดงนะครับ สปอร์ตครับ เป็น multifunction นะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ก็ทั้ง cruise control นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เล่นเครื่องเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ก็แล้วก็ในส่วนจอ command ครับน้องอูจอ command ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เปิดติดนะ จอ command ใช้งานได้ เป็นทั้ง multimedia radio navigation นะครับอ่ะเราดู navigation ตัวนี้เป็น ตัว navigation นะครับ เราอยู่ที่ไหนนะครับ บ่งบอกได้นะ แล้วก็นำทางให้เราได้นะครับ ใช้งานได้นะ ส่วนแอร์ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ แอร์เย็นปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายและขวานะครับ เกียร์ อันนี้เบรกมือแบบ manual นะ ไม่มีอะไร เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ8 speed สภาพเบาะบอกเลยว่าสภาพเบาะ 85% นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังทางด้านในและด้านนอกนะครับผม แล้วก็แผงประตูก็เป็นแผงประตูลักษณะหนังหุ้มนะครับ คุมโทนเป็น two-tone โทนดำกับโทนแดงเนาะ แล้วก็ที่จับนะครับ จะเป็นที่จับแบบที่จับดำเงานะ เหมือนคล้ายๆลักษณะ piano black นะครับ เรามาดูคอนโซลด้านหน้าครับ คอนโซลด้านหน้าวัสดุตรงนี้นะครับ เป็นวัสดุหนังนะครับ นะ แล้วตรงนี้ก็มีขอบคิ้วตรงนี้ก็เป็นขอบแบบพลาสติกเงานะ แล้วก็เดินตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงตัดดำกับแดงตัดก็จะดูสปอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเล่นเกี่ยว FM AM แล้วก็เล่น CD นะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถเล็กๆนะครับ แต่สเปคจัดหนักนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเทอร์โบนะครับ ดีเซล แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอัตราเร่งนะ ถือว่าเป็นตัวอัตราเร่งดีอยู่แล้วนะครับผม ที่วางครับก็เป็นที่วาง แดงนะ หุ้มหนังนะครับ วางได้พอดีนะพอดีมือนะครับผมก็ถือว่าโอเค ตรงนี้ ที่กงที่เก็บอะไรก็ ปกตินะครับก็ผมขอสรุปเลยนะแอร์ตอนนี้เปิดอยู่มีปัญหานะครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ เตือนเบามีปัญหานะวิทยุนะครับใช้งาน test แล้วไม่มีปัญหานะครับ จอ command เปิดติดนะครับภาพไม่ล้มนะโอเคถือว่าแล้วก็ในส่วนของ ไฟอ่านหนังสือเป็นไฟขาวนะครับเปิดได้ตามปกติกระจกทุกบานนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้า นะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับก็สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับไม่ตกร่องนะ แล้วก็เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับ ก็ถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับภายในค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับรถคันนี้นะครับฟรีดาวน์นะครับใครสนใจนะครับสนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 รถคันนี้ราคาพิเศษ 989,000 บาทฟรีดาวน์นะครับรถมือเดียวนะคันนี้มือเดียวไมล์แท้โครงสร้างไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นลงในสัญญาให้เลยนะครับและรีโมท ก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับมีให้2ดอกนะครับรถคันนี้เป็นปี 14 320d Sport BMW นะครับสำหรับผมและน้องอู่วันนี้ได้พามาชมรถ ยุโรปสวยๆนะครับเป็นรถไม่ใหญ่นะครับมากเกินไปแต่สเปคจัดหนักอย่างนี้ก็ยินดีนะครับที่มานำเสนอให้ใครสนใจติดต่อเรามาได้เลยนะครับสวยครับคันนี้ไม่พูดอะไรมากละ กด subscribe ผมหน่อยกดติดตามให้ผมหน่อยกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกัน